มาวันนี้พา เจ้า Vios ของผมมาเที่ยวชายหาดจอมเทียนนะครับ อากาศดีมากครับวันนี้ นักท่องเที่ยวก็ พอมีให้เห็นนะครับผม นุ่มครับความรู้สึกที่ใช้งาน นุ่มมาก เข้ากับบรรยากาศ นักท่องเที่ยวโอเคครับเนี่ย ถือว่าหาดจอมเทียนนี่ยัง มีเสน่ห์นะครับดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้ง ชาวไทยและ ต่างชาติเข้ามา เยอะแยะ นี่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ก็มีมาเรื่อยๆแหละครับ อาจจะมีนักท่องเที่ยวที่ยังตกค้างอยู่ หรือชาวต่างชาติที่ตกค้างอยู่ในเมือง pattaya นะครับก็ออกมา พักผ่อนหย่อนใจอากาศแบบนี้นะครับใครจะห้ามใจไหว นี่วัน จันทร์ ก็ดูแล้วคึกคักดีฮะวันจันทร์ Jomtien Beach at about 5:30 to 6 o'clock. The best time. Good breeze. Something we cannot resist. Take a look. Quite a lot of people on Monday. Pattaya should be getting back to busy season soon, I hope.
เอ๊ะทำไมโลกเตียงมันเก็บเร็วจังวะ
Quite so many tourists around. พี่ครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับเนี่ย
น้อยครับเงียบ
น้อยเหรอ
เงียบ
เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็พอมีครับ
เหรอ
แต่ยิ่งธรรมดาเลยเงียบเลย
เหรอครับ แต่คือวันจันทร์นี่คือกางร่มเตียงได้ปกติ
ได้ปกติ
อ๋อกางได้ปกติ
เก็บเร็ว
แค่ว่าเงียบ เก็บเร็ว
เก็บเร็ว นะเก็บเร็ว ก็6 โมงปกติ
อ๋อเก็บ6 โมง นักท่องเที่ยวไทยเยอะไหมช่วงที่สองเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่
พอมีนะครับ
เหรอ
แค่พอมี แต่ไม่เยอะ
โอ้โหอากาศดีมากครับวันนี้
ตอนนี้เขาก็คงประหยัดกัน
นี่ครับ บรรยากาศโอเคครับ ลมนี่ได้เลยลมเย็นมาก เย็นสบาย เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจครับผม ชายหาดสะอาด โอ้มาเที่ยวไม่ผิดหวังแน่นอนครับหาด jomtien เจอกันนะครับผม นี่นะครับช่วงเย็นมี ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับผม บน ชายหาด jomtien นะครับ เขตดงตาล ไม่ค่อยเห็นหนุ่มๆเลยนะครับเนี่ย เห็นแต่สาวๆ บรรยากาศดีมากครับ เชิญนะครับเชิญนะครับ pattaya เปิดแล้วครับผม พา Vios ผมมาเที่ยวหาดดงตาลครับวันนี้ นี่นะครับ ถนนเส้นดงตาลนี่ ขับรถเข้ามาได้แล้วนะครับเนี่ย โอ้กล้องจะสั่นนิดนึงนะครับเพื่อนขับรถไปด้วยถ่ายไปด้วย เชิญครับเชิญเชิญ pattaya เปิดแล้วหาด jomtien เปิดแล้ว ถนนดงตาลเปิดแล้วนะครับผม